วันหยุดวันว่างๆนะคะถ้าอยากจะหาสถานที่สงบจิตสงบใจเนี่ยหมายแนะนําเลยพาไปที่จังหวัดพิจิตรค่ะจังหวัดพิจิตรนี่นะคะจะพาคุณผู้ชมไปไหว้สักการะขอพรเกจิชื่อดังนะคะอของเมืองชลวันเลยนะคะนั่นก็คือวัดเก่าหลวงพ่องเงินนะคะวัดท้ายน้ํานั่นเองวัดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยววิถีพุทธชื่อดังที่อายุมากกว่า140ปีแล้วด้วยนะคะไปเช็คอินกันดีก,กว่าใครที่ไปพิจิตรไม่ไปที่นี่ถือว่าคุณไปไม่ถึงค่ะ ช่วงเช็กอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะอิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญหล่อพระประจำทิศแปดทิศเพื่อนำไปประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่องเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งได้จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่28เมษาย,ยน2567ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เป็นวันที่ได้จัดให้มีการเททองหล่อพระอาหารหันต์ทั้ง8ทิศประจําอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราและโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทั้ง8องค์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบูชาพระอาหารหันต์ทั้ง8ทิศเพื่อประกอบในอุโบสถของเราที่กําลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบันนี้ พะในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นสะพานบุญแก่ญาติโยมที่จะได้ร่วมกันจนเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพพื้นอุโบสถหลังคาอุโบสถชอบฟ้าใบลากาหรือว่าพระประธานในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมในการที่จะบูรณะอุโบสถของวัดไทยน้ําวัดเก่าหุวงพงเงินนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะเหตุว่าในการละครั้งหนึ่งนั้นวัดไทยน้ํานั้นเป็นวัดที่ น้ำท่วมพอสมัยก่อนนั้นถึงปีครั้งนึงเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึง่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกุฏิถ้าไม่ยกพื้นก็จะโดนน้ำท่วมทุกปีบางปีก็ถึงพระประธานทํากิจกรรมของสง์ไม่ได้เดิมเดิมก็คือสร้างด้วยไม้ไม้รอบรอบข้างก็ซุดลงมากระเบื้องก็ไหลาตามกันลงมาทําให้ในช่วงระยะนั้นทํากิจกรรมของสง์ไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้อาตมาจึงได้ามาบูรณะอุโบสถหลังนี้ ให้มันดีขึ้นการสร้างอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นแหล่งที่พระดิษพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องอาศัยอุโบสถบุญกุศลนันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่หาได้ยากเพราะว่าในการสร้างอุโบสถนั้นมีบุญอย่างมหาศาลญาติโยมก็จะได้รับอนิสงค์ด้วยความปรีติยินดีในการสร้างอุโบสถหรือโบรนณอุโบสถต,ต่อไปเพราะว่าวัดของเรานั้นคือเป็น วัดเก่าของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอยู่ที่นี่ประมาณ35ปีแล้วก็ได้มีอุโบสถที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างเขาไว้และหลังจากนั้นแล้วก็มันซุดโทรมไปก็มีอดีตเจ้าวาดองค์หลังๆมาก็มาสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมนั้นได้ร่วมในการบูรณะอุโบสถในคราวครั้งนี้ก็ขอเจริญพรมหาบุญมุ่งศรัทธาสูบาส่บุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแกกว่า71ปีวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอ เภอโพอทะเลจังหวัดพิจิตรสวัสดีค่ะดิฉันรุงวีการอมรบุญสิทธิ์หรือทิพย์นะคะซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์วัดท้ายน้ำมาหลาย10ปีแล้วค่ะ พราะที่วัดของเราเนี่ยออโอโบสถหลังเนี้ยสร้างมา70กว่าปีแล้วค่ะหลังคาก็พังเพราะว่าน้ําท่วมของทุกๆปีฉะนั้นเราจําเป็นที่จะต้องบุรณะอ,อุโอบสถหลังใหม่ขึ้นมาค่ะในการที่พ่อแม่พี่น้องของเราที่จะทําบุญนะคะเราก็จะมีบัญชีสร้างออโบสถหรือบัญชีบูรณะอ,อุโอบสถของวัดท้ายน้ําของเราโดยตรงค่ะ เพราะว่าวัดของเราถ้าได้เงินมาจะเข้าบัญชีวัดโดยตรงจะไม่มีบัญชีของคนอื่นเลยนอกจากบัญชีวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ในครั้งนี้เราเอามาบุญละนอุโบโสถทั้งหมดค่ะท่านที่มียินศรัทธาที่จะมาร่วมทําบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่แรงศรัทธาของเราค่ะถ้าแรงศรัทธาของเรามีมากโบสถเราก็จะเสร็จเร็วค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลมอบให้แก่ท่านซึ่งจะได้นํามาสมทบที่จะบุญละนอุโบสถของเราในครั้งนี้นะคะท่านใดที่สะดวกนะคะขอให้ท่าน มาได้ที่วัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินตําบลท้ายน้ําอําเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอพระคุณทุกๆท,ท่านนะคะที่มีใจที่เป็นกุศลที่จะร่วมสร้างบุญและร่วมบูรณะอุโบสถในครั้งนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ